ดีจะเป็นอย่างนี้ก็สุขภาพดี
นี่ก็เป็นอย่างนี้
เคยกินนะ ตัวมันจะเต่งๆ ใสๆผิวจะสวยๆ หมูที่ไม่สุขภาพดีคือหมูแม่พันธุ์ตัวตะแก เพราะว่าอะไรเพราะอาหารไม่พอ มันจะเลี้ยงอวัยวะสำคัญก่อน <coughs> มันจะไปเลี้ยงลูกก่อน ผมกับหนังจะมาเป็นอันดับสุดท้าย ถ้าอาหารไม่พอ สิ่งที่ดูได้คือผมกับหนัง ขนกับหนังจะไม่ค่อยดี ขนหนังไม่ค่อยสวยหนังจะแห้งอย่างนี้ ถ้าให้อาหารให้ไขมันเยอะๆเราเคยไปที่เชียงดาวจำได้ไหม ที่เชียงดาวเนี่ยให้อาหารให้ดำเยอะ ทำเยอะก็ไขมันจะเยอะตาม
ไขมันจะมีตองนี่เยอะ
<coughs> ไขมันจะเยอะ หมูป่วยหน้าตาจะเป็นยังไงหมูป่วยจะผอมเห็นไหมครับขนลูกหมูขนจะหย่องเจ้าขาเข้าหุบมาตรงนี้ งอขามันหนาว มันหนาว อันนึงคือ ดูตา
ลองดู
ตามจะบวม ถ้าตาบวมนี่คือหนึ่งคือ อากาศในเล้าไม่ดี สองเล้าสกปรก ที่มันตาบวมคือ บางทีพวกฉี่พวกเหยื่อมันจะมีเขาจะมีแอมโมเนียเวลาอยู่ในห้องน้ำนานๆมันจะเหม็น มันก็เหม็นอย่างนี้มันจะทำให้ตาบวมอย่างนี้อันที่สามคือติดเชื้อครับ มันจะติดโรคที่เรียกว่าโรคบวมน้ำมันจะติดเชื้อจากแบคทีเรียส่วนใหญ่เกิดจากน้ำสกปรก อาหารปนเปื้อน เป็นเชื้ออีโคไล ตามันจะบวมนอกจากตาบวมนะถ้าเป็นโรคเนาะมันจะมีอาการชัก หมูอนุบาลจะชักก่อนหมูอายุสักเดือน2 เดือนอย่างเงี้ยถ้า หย่านมที่20 กว่าวันเดือนอย่างนี้นะ หลังจากหย่านมมันจะเริ่มมีอาการชักเคยเจอไหม หมูชัก ลูกหมูตัวโตๆเลยนะโตกว่าเพื่อนเลยแต่ชัก นี่คือมักจะเป็นโรค ส่วนใหญ่ อันนี้หมูสุขภาพดีเวลานอนจะนอนอย่างนี้ นอนตะแคงข้างแล้วเหยียดขา นอนสบายๆส่วนการเดินก็จะเดินสมดุลเดินดีแล้วเวลานอนก็กระจายกันนอนแบบนี้นะครับไม่สูงกัน เวลากินเวลาเดินเข้าไปในเล้า ถ้าหมูสุขภาพดีมันจะตื่นเต้น มันจะตื่นเต้นจะลุกมากินครับมันจะลุกมากินแต่ว่าถ้าเกิดสมมติหมูป่วยเนี่ย มันจะไม่ลุกมากินมันจะเหมือนหมูตัวที่แข็ง นี่หมูป่วย เดินเข้าไปเถอะมันจะนอนอย่างเงี้ย ครับขนก็จะหย่อง มีอาการผอมนี่ หมูป่วยจะนอนคว่ำงอขา เข้าหาลำตัว นอนสูงทับกัน บางทีมีเจ็บขา อันนี้คือลักษณะของหมูป่วย เขาเรียกนั่งหมา นั่งหมามักจะพบโรคมักจะพบอาการนั่งหมาเนี่ยในหมูที่มีอาการหอบไอ ครับมีการหอบไอมีเป็นโรคปอดขาซ่าเป็นโรคปอด อันนี้คือลักษณะของหมูที่ ความอ้วนผอมที่ต้องดู แม่พันธุ์นะครับ ถ้าหมูขุนเนี่ยอยากให้อ้วนที่สุดอะไม่ต้องไปสนใจ แต่แม่พันธุ์ไม่อยากให้อ้วนอ้วนเกินไปคลอดลูกยากลูกน้อยเพราะไขมันในท้องมันเยอะมันจะบีบมดลูก สิ่งที่ต้องการของแม่พันธุ์คือต้องการให้หมูเบอร์หนึ่ง กำลังดีไม่อ้วนเกินไป อย่างเงี้ยผอมผอมเพราะอะไรหนึ่งสว่างมันแฟบสองไอ้ตรงหลังเนี่ยมันเห็นกระดูกชัดตรงโคนหางอะใช้โคนหางเป็นตัววัดก็ได้ ถ้าแม่หมูตัวไหนเห็นโคนหางชัดเห็นสันหลังชัดแสดงว่าผอม ถ้าโคนหางเต็มอิ่มแบบนั้นถือว่าอ้วนสองตัวนี้อ้วนเกินไปเบอร์4เบอร์5โดยเฉพาะเบอร์5ไม่ได้ เบอร์5นี่มีปัญหา เลี้ยงแม่หมูอ้วนไม่ดีนะ อ้วนเกินไป มันจะมีปัญหาลองสังเกตลองย้อนกลับไปว่า ตอนที่เราเลี้ยงหมูอ่ะ บางครั้งแม่หมูอ้วนเนาะ ได้ลูกดีไหม
ยังไม่ดีเลย
ไม่ดีอ่ะผอมไปก็ไม่ดี
เป็นพอมีต้องพอดีพอดีนั่นแหละ
หมูเบอร์ 3เนี่ยกำลังดีนะ อันนี้นี่แม่หมูผอมจะเป็นแบบนี้ ตรงนี้จะแคบใกล้กล้ามเนื้อ แล้วโคนหางจะเห็นชัดมันจะเป็นหลุม นี่คือลักษณะ การดูครับสิ่งที่จะเจอ ถ้าเจออันนี้เราคลอดเราก็จะเจออาการอย่างนี้ ตายคลอดตายแรกคลอดนี่คือเกิดมาแล้วตายเลยเรียกตายขาว กับมัมมี่มัมมี่จะเป็นตายดำ มัมมี่เนี่ยเป็นการสูญเสียเป็นการตายของลูกหมู มันท้องมาแล้วมันผสมวันนี้เนาะ มันท้องไปได้ประมาณสัก 35-40 วัน แล้วมันตาย ไอ้พวกเนี้ย 35-40 วันเนี่ยมันสร้างกระดูกไปแล้ว มันตายแล้วมันอยากจะดูดซึมกลับมาแต่มันดูดไม่ได้มันดูดซึมกลับไม่ได้มันก็เลยค้างอยู่นั้นแต่ลูกบางตัวมันยังมีชีวิตอยู่มันก็ยังตั้งท้องได้อยู่ ตายดำเนี่ยจะมีหลายขนาดมาก อันนี้ที่จะพบในเราคลอดนะเจอบ้างไหม
เจอเจออยู่เจอ
เจอตัวไหนบ้างสีดำสีดำสีขาว
เออ สีขาวนี่ก็เจอเหมือนกัน
สีขาวเจอเหมือนกัน
เจอเหมือนกัน
บางสีขาวบางทีเป็นเรื่องโรคหรือการช่วยไม่ช่วยคลอดคลอดช้า
อันนี้ไม่ยังไม่เป็นหมูแล้วมันเป็นหมูอยู่มันจะโตขึ้นอยู่ข้างในยังไม่ดีเลย
ข้างในลูกออกมาตายหมดเลย
เออมันปีเออฟอก ก็ติดจะเป็นอันนั้นหมดเลยอ่ะติดออกมา
อาจจะติดเชื้อจะมีโรค
เออนั่นน่ะ ขนาดเป็นหนองมีขนาดนี้ยังเป็นอยู่
นี่หนองเป็นแบบนี้ จะเป็นแบบนี้หน
เออนั่นน่ะเป็นเรื่อง
องนี่นะเกิดจากคือทางที่หนึ่ง
เออหนองมัน
ลกออกไม่หมด
เออนั่นมันจะไหลออกอย่างนั้นอ่ะ
ลกออกไม่หมด ทำยังไงถ้าเจอหนองแบบนี้พยายามกระตุ้นเดินกระตุ้นให้มันลุก ให้มันเดินเยอะพอเดินเยอะมันจะขับหนองออกมาภายใน 3-4 วันแรกนะแต่ถ้าหลังจากนั้นเลย 3-4 วันเนี่ยปากมดลูกจะปิดละอันนี้ยากละอันนี้แก้ปัญหายาก
แต่ปีก่อนๆนี่ก็พ่อก็เลี้ยงมันเนาะเขาฉีดยาให้มัน
ฉีดยาแต่จริงๆ
เดือน ฉีดยาให้มาเลยหมอปศุสัตว์
ถ้าช่วยได้ก็ล้างมดลูกได้เอาน้ำเกลือฉีดเข้าไป
หมอปศุสัตว์มาฉีดแนะนำให้กับมาฉีดยาคนเดียวนะแล้วก็มาซื้อยาเนี่ย
ฉีดยาต้องฉีดยา บางทีถ้าผอมมากๆหมูผอมมากๆก็จะเป็น แผลกดทับโดยเฉพาะไหล่ กระดูกมันเยอะเนาะกระดูกมันใหญ่ มันนอนทับแล้วเป็นแผลที่ไหล่
นอนทับมันเป็นแผล
มีไหมเจอมั้ง
มันด้างเลยอะนะ
มันนั้นแสดงว่าผอมเกินไป
แล้วนี่
มีอะไรอีก ส่วนใหญ่จะเจอแม่ป่วยหลังคลอด แม่ป่วยหลังคลอดมักจะเจอกรณีที่ ช่วงคลอดไม่ดีไม่สะอาดคอกไม่สะอาด สองแม่ท้องผูก พอแม่ท้องผูกเนี่ย อุจจาระเนี่ยอึมันเนี่ยไม่ถูกขับออกไป แล้วอึมันค้างอยู่ในร่างกายในท้อง มันก็มีโอกาสที่เชื้อในลำไส้เนี่ยเชื้อลำไส้มันโตมากผิดปกติเสร็จแล้วพวกนี้มีสารพิษสารพิษมีทั้งสารพิษที่มันหลั่งออกมา อันที่สองสารพิษของตัวมันเองคือมันแตกมันสลายตัวเนี่ยมันกลายเป็นพิษ มันจะเข้ากระแสเลือด
มัน
เพราะฉะนั้น
ต้องฆ่าเชื้อบ่อยเลยเนาะ
ต้องแค่ฆ่าเชื้อบ่อยใช่
อืมอืม
แล้วก็ต้องระวังไม่ให้แม่หมูก่อนคลอดเนี่ยท้องผูก ต้องระวังต้องมีการให้ยาถ่ายหรือให้ พวก ให้รำเยอะๆก็ได้ให้รำเยอะๆช่วงก่อนคลอดนะให้มันมีไฟเบอร์สูงๆมีเยื่อใยสูงๆแล้วก็ ถ้ามันป่วยเนี่ยลูกหมูจะไม่โตแล้วมันไม่มีนมที่จะกิน ลองดูเต้านม อันนี้ก็ดูลูกหมูอาจจะมีการปู ฟางให้ความอบอุ่นลูกหมูเนี่ยไม่ชอบอากาศหนาว ลูกหมูชอบอากาศอุ่นอากาศร้อนนะครับลูกหมูเนาะ อุณหภูมิที่ลูกหมูต้องการเนี่ยมันจะเริ่มจากอุณหภูมิสูงๆก่อนแล้วค่อยๆลดลงมา พอหย่านม แล้วก็อุณหภูมิสูงอีกรอบหนึ่งช่วงสัก7 วันแล้วก็จะต้องการอุณหภูมิเย็นละอย่างพวกนี้ร้อนร้อนไปพอร้อนแล้วเอากล้องอินฟราเรดไปส่อง จะเห็นว่าหลังมันจะร้อนเพราะมันได้รับความร้อนจากหลังคาลง อาจจะต้องมีการให้น้ำช่วงบ่าย ถ้าให้น้ำช่วงบ่ายมันเย็นขึ้นมันจะกินอาหารเยอะขึ้นสังเกตว่าช่วงนี้กินอาหารไม่ค่อยเยอะ กินน้อยลงไหม
กินเยอะอยู่
กินเยอะอยู่เหมือนกัน
แต่ก็ไม่ช่วยแต่รดน้ำ
ต้องลดน้ำช่วยได้ จุดผสมยังไงอ่ะที่นี่ผสมจริงเอาพ่อไปขึ้น
เขาก็เข้ามาขึ้น
อ๋อแต่นี่ผสมเทียม ผสมเทียมนี่บางทีถ้าผสมไม่ดีสกปรก จะมีหนองหลังผสม ก็เจอได้ พ่อพันธุ์ก็ดูขนาดของไข่ พ่อพันธุ์เนี่ย ไข่สองข้างต้องเท่ากัน และใหญ่มากพอ ถ้าไข่ฟอเนี่ยแสดงว่าอาหารไม่ถึงหรอก พ่อพันธุ์ต้องไปดูตรงนี้ พ่อพันธุ์มันจะมีขนาดของไข่ที่วัดอยู่ความสมบูรณ์และความสมมาตรของไข่สมมาตรอะไรเนี่ยมีขนาดเท่ากันไข่สองฟอง มันน้ำเชื้อดี เดี๋ยวจะให้ดูวิดีโอ
มันก็เลยไปแล้ว
อันนี้เป็นวิดีโอหมู
เออไม่สบาย
หมูดีต้องอย่างนี้ สวย แล้วนี่เวลา ไปตรวจหมูไอ หมูไอผมจะเดิน ให้มันตื่นกันแล้วเฝ้าแล้วนั่งเงียบๆนั่งฟังมันไอ ถ้ามันไอก็จะมีเสียงไอ อันนี้คือหมู หงอย มันจะนอนเข้าไปแล้ว มันไม่ตื่นเต้น หมูที่ดีเข้าไปแล้วตื่นเต้นลุกขึ้น ถ้าเข้าไปต้องลุกขึ้นมากินอาหาร เดี๋ยวให้ดูอีกอันนึง อีกอันนึงคือหมูไม่สบายเป็นโรคปอด นี่หายใจ ขาวใสอย่างเงี้ยดี นี่คือการหายใจแบบกระแทกอันนี้เป็นปอดนะเนี่ย
ไม่เป็นปอด
เราสังเกตถ้าเป็นปอดจะหายใจ คือไม่ยาก ในหมูเนี่ย ในหมูนี่มีไม่กี่อาการ ไม่ปอดไอไม่หอบไอก็ท้องเสีย โรคในหมูจริงๆโรคในหมูในวัวเหมือนกัน โรคในหมูที่เราให้ฟังเนี่ยเป็นโรคที่เจอแล้วแบบ อันตรายอันตราย อันนี้คือโรคปอดเท้าเปื่อยปอดเท้าเปื่อยเนี่ยมักจะหมูเนี่ย ถ้าติดมาแล้วจะรุนแรงมันมีกีบอยู่ แต่เจอเยอะในวัวเคยเจอไหมครับโรค ปอดเท้าเปื่อยเคยเจอไหมเจอในไหน
วัวนี่ไม่เคยเจอเลย
เคยเจอที่ไหนน้องเคยเจอ
เจอที่จะที่ฟาร์ม
ฮะ
ฟาร์มวัว
ตามฟาร์มวัวขุนใช่ไหมใช่วัวจะเยอะ
เจอที่ฟาร์ม
ฟาร์มตัวเองอะ
ฟาร์มมันไม่ใช่
ฟาร์มบนดอย เจอเรื่อยๆแต่ว่าถ้าติดมันนี่มันติดหมูได้ด้วย อาการของมันคือ นี่เป็นได้เยอะ หมูวัวควายแพะแกะ นะครับ ช้างเคยเจออาการคือซึมน้ำลายไหล เป็นอย่างนี้ คือ น้ำมูกไหลน้ำลายไหล
จะที่ฟาร์ม
และส่วนใหญ่จะเจอที่เต้านม แล้วก็ลิ้น ที่กีบ เพราะเราโรคมันคือปากเท้าเปื่อย ในปากจะมีรอยโรคแบบเปื่อย ไม่เจอบ่อย หรือตรงกีบนี่คือทางปากเท้า
เสร็จแล้วอีก
ตรงไรกีบ พวกนี้มันกีบคู่เนาะมันมีเซตสองอัน ตรงไรกีบนี่จะแดงจะเป็น อาการแรกที่เห็นคือน้ำลายจะไหล นะครับน้ำลายไหลปั๊บ ตรงปลายจมูกโดยเฉพาะหมูจะเป็นเหมือนตุ่มตุ่มใสๆอ่ะ เหมือน จุดเล็กๆอ่ะเหมือนผื่น ขึ้นแล้วสักพักก็ผื่นตุ่มนี้จะขยายใหญ่แล้วแตก
你看那里啊，你看那里，你看
จะเป็นแบบนี้อาจจะเป็นผื่นแบบนี้ ผื่นจุดๆๆแดงๆเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ก่อน เจอแบบนี้ช้านานนะเจอที อันนี้มันเป็นผื่นอยู่ต้องตัดทิ้ง อันนี้เป็นมานานละ
นะอืม
ถ้าเจอแบบนี้แสดงว่าเป็นโรคปากเท้าเปื่อยส่วนใหญ่แล้วจะติดจากวัว วัวที่เลี้ยงติดคอกหมูนี่ต้องระวัง เพราะบางทีสมมติว่าในบ้านเลี้ยงทั้งหมูทั้งวัวเนาะบางทีวัวไปปล่อยในเขา ปล่อยทุ่งนากลับมาเอามาติดหมูนะครับอันนี้โรคปอดเท้าเปื่อย รักษาไม่ได้ต้องทำวัคซีนอย่างเดียวเท่านั้น ติดต่อด้วยการสัมผัส กินหญ้าด้วยกันเจอน้ำลายนะครับ
อ่า
โรคอื่นที่จะเจอในหมูนะครับ
ไปหมดที่แบบ
โรคอหิวา อหิวาหมูอหิวาหมูแต่ก่อนมีเรื่องอันเดียวนะมีแต่ อหิวาสุกรธรรมดา แต่มีวัคซีน การเจอเนี่ยน้อยลงแล้วแต่บนดอยยังเจอได้บ้างโดยเฉพาะในพื้นที่ที่ไม่มีวัคซีน อหิวานี่เป็นเชื้อที่ไม่ได้ป้องกันได้โดยการทำวัคซีนแต่ไม่ติดคน แตกต่างจากอหิวาตกโรคอหิวาตกโรคเป็นเชื้อแบคทีเรียแต่นี่เป็นเชื้อไวรัส อหิวาสุกรเนี่ยเป็นเชื้อไวรัสที่เกิดโรคในหมูอย่างเดียวไม่ติดคนแต่อหิวาตกโรคเป็นโรคทำให้หมูคนท้องเสีย อาการของโรค ก็จะเป็นแบบเฉียบพลันและเรื้อรังและเฉียบพลันก็จะมีไข้สูงซึมเบื่ออาหาร ทุกโรคจะเป็นอย่างนี้หมดไข้สูงซึมเบื่ออาหารโรคติดเชื้อนะ ปากเท้าเปื่อยก็ไข้สูงซึมเบื่ออาหารเหมือนกันแต่อาการอย่างอื่นมันชัดก็คือน้ำลายไหลแล้วมีตุ่ม ที่ปากที่เท้า แต่อหิวาเนี่ยไม่ใช่อหิวานี่จะเป็นซึมเบื่ออาหารอาจจะมีท้องผูกท้องร่วงอาเจียนนอนสุมกันดูไม่ออกแต่อัตราการกระจายของโรคค่อนข้างสูง แล้วก็ที่สำคัญคือ ไม่ว่าอะไรก็ตามโรคอะไรก็ตาม ถ้าเป็นโรคติดเชื้อแล้วเกิดติดเชื้อในกระแสเลือดเหมือนนี้ มันจะมีจุดเลือดออก จุดเลือดออกตามผิวหนังที่หนึ่ง จุดเลือดออกที่ไต จุดเลือดออกที่ตับ จุดเลือดออกในกระเพาะ จุดเลือดออกที่ลำไส้พวกนี้กินไม่ได้ พวกนี้ถือว่ามีการติดเชื้อในกระแสเลือด สามารถแพร่ไปยังอย่างอื่นได้นะครับอย่างนี้ก็อหิวาตัวนี้ ก็จะมีซึมเหมือหามีจุดแบบนี้ ถ้าแบบเรื้อรังเนี่ยก็คือ ไม่ตายนะแต่ว่ามีเชื้อแทรกซ้อนมักจะมี ผื่นม่วงสีแดงตามลำตัวใบหูนะครับแล้วก็ซูบผอมไม่โต ลูกแม่พันธุ์มักจะแท้งผสมทีไรก็แท้งแสดงว่ามีเชื้ออยู่ในฝูง อาจจะต้อง ใช้วัคซีน วิธีการถ้าเจอแบบนี้ ลบใหม่ เอาหมูออกแผลออกทั้งหมดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อแล้วก็ลงใหม่รอบนี้ต้องทำวัคซีนรอบนี้นะครับ มีวัคซีนอะไรทำไหมอ่ะของลงที่บ้านทำวัคซีนอะไร
ทำ วัคซีนอ่ะ
อ่ะ
ถ้าไม่เป็นโรคอย่างนั้นไม่เลี้ยงแล้ว
แล้วทุกวันนี้ทำวัคซีนอะไร
ของวัคซีนที่อันยังไม่ได้
ยังไม่ได้ทำ
ทำหลายกว่าปีแล้ว
อ๋อไม่ได้ทำเลย
ไม่ทำเลยละ
แสดงว่าแถบนี้มันไม่ค่อยมีโรคอะไร
ครับ
อันนี้สำคัญ อันนี้เป็นอหิวาอีกอันหนึ่งเพิ่งเข้ามาเมื่อสัก
น้ำเกลือ
4-5 ปีนะแต่กรมวิชาการสัก3
อะไร
ปีที่แล้ว ปี 59ไม่ใช่ 2 20 2 65 ประมาณ65มันมาจากแอฟริกา ส่วนใหญ่มันเกิดกับในหมูป่า หมูป่าไม่ค่อยตาย
อืม
ในต่างประเทศ
หมูป่านี่มีเป็นโรคเลย
แล้วมันก็ลามขึ้นไปยุโรป จากแอฟริกาไปยุโรประบาดในสเปนอิตาลี แล้วก็ขึ้นเยอรมันขึ้นไปรัสเซีย พออยู่ในรัสเซียสักพักลงมาจีนพอลงมาจีนเนี่ย จะไม่ได้ว่าถ้าอ่านหนังสืออ่านข่าวมีโรคระบาดสัตว์ในจีน ยังไงก็ลงมาที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยังไงก็ มาช้ามาเร็วไม่รู้เชื้อนี่อยู่ในจีนช่วงก่อนนักท่องเที่ยวจีนเยอะเนาะนักท่องเที่ยวจีนเยอะเนี่ยผมก็จะเอาเนื้อแห้งเอา ผลิตภัณฑ์หมูเนี่ยเข้ามากิน ทำไมมันถึงอันตรายโดยเฉพาะเนื้อ เชื้อนี่มันทนมากมันทนมาก มันอยู่ในเนื้อแห้งเนี่ยนะครับประมาณ1,000 วัน 1,000 วันอยู่ในเนื้อแห้งนะเนื้อตากแห้ง อยู่ในเนื้อ แล้วก็แต่ว่ามันก็ทำลายด้วยการต้ม
1,000 วันนี่เป็นปีกี่ปี
เกือบ 3 ปีอ่ะ
3 ปี 4 ปี
อาการเป็นยังไงบ้างอาการคล้ายๆอหิวาเลย ดูไม่ออกไข้สูง อาเจียน อยู่ๆตายตายเฉียบพลัน ไม่กินอาหารนอนซึมตัวแดงๆบางทีมีจุดเลือดออก แล้วก็ตายหายใจลำบาก อาการไม่จำเพาะ มีอาการหลายแบบบางตัวมีรอยจุดเลือดออกที่หัวใจที่ผมเจอผ่าซากเจอรอยโรคที่หัวใจ อาการในแม่อุ้มท้องก็จะทำการแท้ง แล้วต่อมาพบว่ามีปื้นเลือด พบเลือดออกที่หูที่ก้นที่ขาปื้นเลือดที่ผิวหนังมีจุดเลือดออกที่ผิวหนัง แม่พันธุ์เนี่ย ผมเก็บ100 ตัวผมเจอ50 ตัว เพราะฉะนั้นมันต้องแพร่ไปที่ลูกแน่นอน เพราะฉะนั้นลูกหลังคลอดเลยป่วยลูกหลังหย่านม อันที่สองหมูขุนหมูขุนเนี่ยที่ผมฆ่าอยู่เนี่ย ฆ่าอยู่ทุกวันเนี่ย100 ตัวเจออยู่ 11 12 ตัว จำไว้ว่า คนที่เป็นโรคไข้หูดับเนี่ยจะมีปัจจัยเสี่ยงหนึ่งกินดิบละแน่นอน อันที่สองอาจจะไม่กินดิบแต่มีแผลตอนทำครัวที่แพร่มีเพิ่งมีไปที่แพร่เนี่ยติดแม่บ้านซื้อหมูมาแล้วหั่น แล้วมีแผลในมือติด แต่ก็รู้สึกจะไม่ตาย นอกจากสัมผัสเนื้อดิบกินดิบ อายุเป็นผู้ชายความเสี่ยงสูงนะผู้ชายเป็นมากกว่าผู้หญิง ผู้ชายอายุ55ขึ้นไปมีความเสี่ยงมากขึ้น ผู้ชายอายุ55กินเหล้า สามอัน เพราะฉะนั้นผู้ชายที่กินเหล้าอายุ55ไม่แนะนำให้กิน หมูดิบ ไม่กินลาบดิบเดี๋ยวจะหูดับ หูดับถ้าไม่ตายนะครับ ถ้าตายก็หูพ้นทุกข์เนาะ ไม่ตายเนี่ยถ้าไปที่หูเนี่ยเขาบอกว่าทำไมเรียกไข้หูดับเพราะว่าเวลาติดเชื้อน่ะมันจะติดเชื้อเข้าไปขึ้นสมอง และติดเชื้อทำให้เยื่อหุ้มสมองติดอักเสบแล้วมันจะทำลายให้ทำให้ ประสาทหูเนี่ย มันเน่า วิธีแก้ไขคือถ้าไม่ตายนะใส่หูประสาทเทียมข้างละล้าน ข้างละ ข้างละล้านนะครับ กินหมูดิบสนุกกินเหล้าแต่ต้องใส่หูเทียมข้างละล้าน ไม่คุ้มไปบอกเพื่อนเด้อ <laughs> มันจะพบข้ออักเสบก่อนพวกนี้จะข้อบวม
หมูดิบ
ข้ออักเสบ จะเดินกระเพกแล้วมีไข้
ไม่ถ้ามันออกว่าออกไปที่ไหน
ถ้ามันรอดก็รอด
เอามาใส่
รักษาได้พวกนี้ไม่ห่วงบางทีหายเองได้
เอามาใส่
แต่ถ้าไม่รอดถ้าผ่าไส้เจอกล้ามเนื้อหัวใจ เยื่อหุ้มหัวใจสมองอักเสบ
หมูดิบ
แล้วก็ติดเชื้อในกระแสเลือดเหมือนตะกี้เลยเหมือนรอยโรคตะกี้มีจุดเลือดออกทั่วร่างกาย
หมูดิบแบบทงหาสู้ๆบ้าเหลือ เหลือเอาแบบเอาของหวาน
ตามกล้ามเนื้อตามหัวใจ
ถ้ามันติดเชื้อมันแค่เปลี่ยนไปแค่เชื้อแบบทง
ส่วนในคนล่ะในคนจะมีไข้ อาการในคนถ้าสงสัยไข้หูดับนะ จะมีไข้สูง ไข้สูง42องศาเลยแล้วปวดหัวมาก ข้อสำคัญคือปวดหัวแบบหัวจะระเบิดอ่ะ เวลาเราเป็นไข้หวัดธรรมดาปวดหัวมากไหม ก็ปวดอยู่เนาะแต่ไม่มากเท่าไหร่ทนได้ ไข้หูดับเนี่ยจะปวดมากจนทนไม่ได้ ปวดมากจนทนไม่ได้แล้วไข้ แล้วจะเกิดหลังจากที่กินหมูดิบหรือสัมผัสเนื้อหมูเนี่ย ประมาณ6ชั่วโมง12ชั่วโมง ยิ่งเกิดเร็วอาการยิ่งรุนแรงแสดงว่าเชื้อเยอะ ยิ่งเกิดช้า อาการจะน้อยหน่อย อาจจะมีไข้ฟืดเลือดเงี้ยหลังจาก24ชั่วโมงเมื่อวานกินแล้ววันนี้เป็นเนี่ย อันนี้จะแสดงว่าเชื้อไม่ได้เยอะมากอาการจะไม่รุนแรงโอกาสหูดับก็มีน้อยลง แต่ถ้า6ชั่วโมงสมมติกินเลี้ยงคืนนี้เนาะพรุ่งนี้เช้าเอาละหรือกลางคืนไข้ขึ้นพรุ่งนี้เช้าไข้ขึ้นอันนี้อันตรายต้องรีบไปหาหมอมียารักษา ปวดมีไข้ปวดศีรษะคอแข็งคอแข็งเพราะอะไรเพราะเยื่อหุ้มสมองกับไอ้ไขสันหลังเนี่ยมันอักเสบ มันขยับไม่ได้เลยคอแข็งมันเจ็บมันจะปวดตรงนี้ เยื่อหุ้มสมองม่านตาหลอดเลือดข้ออักเสบข้อจะบวม ที่สำคัญคือ มีปื้นเลือดออกมา ถ้าเราอ่านข่าวเนาะช่วงนี้มีการระบาดเป็นระยะ มีทุกอาทิตย์ทุกโรงพยาบาลนะครับ อาทิตย์หนึ่งคนสองคนเชื่อว่าที่แม่เสลียงนี้ก็มี อาจจะคนสองคนไม่เป็นข่าวอย่างนี้ มันจะเป็นปื้นเลือดนะครับมีเท้าติดเชื้อในกระแสเลือดถึงตายผู้ป่วยรอดชีวิตมักหูหนวกและเป็นอัมพาตครึ่งซีก ตาบอดก็มีเพราะมันไปทั้งหมดมันทำลายตรงสมองโรคแอนแทรกถ้าฟังข่าว โรคแอนแทรกไม่ได้ระบาดในเมืองไทยมา 20 ปีละ เกือบ30 ปีละที่ไม่มีการระบาด เคสเนี้ยได้คุยกับหมอกรมปศุสัตว์ที่เข้าไปสอบสวนโรค การระบาดของแอนแทรกเกิดที่มุกดาหารถ้าได้ข่าวเนาะ ที่มุกดาหาร คนนั้นเป็นคนเชือดวัวเป็นอาชีพเชือดวัวเป็นประจำเลย และเชือดไม่ได้อยู่ในโรงเชือดแบบที่ทำนะเชือดพวกนี้นะเขาก็เชือดตามสวนอย่างเงี้ย อีกอันนึงติดการกินเนื้อสัตว์ป่วยหรือไม่ทำให้สุกลาบดิบซอยจุ ช่วงนี้หยุดก่อนแนะนำแต่กินสุกได้ มันจะอยู่ในดินอยู่ในสิ่งแวดล้อมประมาณ 20-30 ปี นะครับอยู่ยาวอ่ะอยู่นานมาก30 ปีมันอยู่ในดินเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยสปอร์มจะหุ้มให้ความแข็งแรงถ้าเกิดสมมติเราไปขุดดิน มันฟุ้งหรือ สมมติมีแอนแทรกตายเคสที่เนี่ย แล้วฝังอย่างเดียวมันก็อยู่ได้30 ปีเพราะฉะนั้นเขามีวิธีการจัดการเช่นโรยปูนขาวหรือเผาไปเลยดีที่สุดนะครับเผาซาก ดูนะจำไว้ว่ามีเลือดออกจากจมูก มีเลือดออกจากทวารหนักถ่ายเป็นเลือดแล้วก็เลือดไม่แข็งตัว ปกติเลือดมันแข็งเนาะนี่เลือดออกทางตานี่โบราณแล้วเรื่องเก่าเก่า เจอนะ อาการในคนอย่างที่บอกจะมีการทำผิวหนัง จะเป็นสะเก็ดเหมือนบุหรี่จี้มีการระบบทางเดินหายใจนะครับ มักจะตายถ้าโดนทางเดินหายใจนี่จะรุนแรงจะหอบหายใจลำบาก คนที่มุกดาหารนี่ก็มีหอบไอเหมือนกัน หายใจลำบากเดี๋ยวผมจะเอาสไลด์นี้ไว้ให้เผื่ออาจารย์ใช้ ทางเดินอาหารมักจะคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องปวดเมื่อยตามตัวถ่ายเป็นเลือดส่วนใหญ่เกิดจากการกิน เนื้อวัวเนื้อควาย แพะแกะก็เป็นการควบคุมโรคก็คือใช้ฉีดวัคซีน แล้วก็ต้องใช้วิธีฝังหรือเผาสัตว์ที่ตายห้ามชำแหละ นี่เลยคำแนะนำ อีกอันนึงก็เป็นเรื่องแท้งติดต่อโรคแท้งติดต่อนี่ก็ไม่ค่อยมีละแท้งติดต่อนี่เจอล่าสุดเจอในแพะแกะแต่เจอในภาคกลางแพะแกะ ตอนหลังเรานำเข้าเยอะมากจากพม่า จากฝั่งแม่สอดเนี่ยแต่มีการตรวจอยู่ตลอด ก็ยังโอเคอยู่เพราะเนี่ยการกินดิบ มันมีความเสี่ยงทุกวันนี้นะครับยังมีความเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นหมูดิบ หรือเนื้อดิบ หมูดิบนี่แน่นอนโรคไข้หูดับเนื้อดิบตอนนี้มีแอนแทรกเราไม่รู้มันกระจายไปตรงไหนบ้างแล้ว เรื่องพยาธิไม่ต้องพูดถึงพยาธิมีอยู่แล้ว โอเคมีคำถามอะไรไหมครับ เล่าให้ฟังคร่าวๆ พอดีผ่านมาแถวนี้